สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกด์ถิ่นอีกแล้ว วันนี้ฉันจะพาทำคลองแครงกรอบ หรือเอาเส้นพาสต้ามาทำพาสต้าทอดกรอบพี่น้อง ฉันก็มีส่วนผสมก็มีพาสต้ากระเอผักชี อันนี้ก็มีผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย อันนี้แป้งแป้งสาลีอเนกประสงค์พี่น้อง อันอันน้ำตาล แล้วก็น้ำมัน ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วพี่น้องฉันก็จะเอาเส้นพาสต้าไปต้มมาต้มเลยจ้ะ พาสต้ามาต้มเลย เส้นพาสต้าเราก็สุกแล้วพี่น้อง ฉันใช้เวลาลวกสิบนาทีกว่า แล้วก็ตักเอามาเถอะนี่ ใส่น้ำล้างก่อนน้ำเย็นเนาะ นอกน้ำเย็นง่ายดี เสร็จแล้วพี่น้องเราก็มาใส่ นี่แล้วเราก็เอาน้ำมันเหยาะลงไปคลุกเคล้าหน่อยนึงพี่น้อง ไม่ให้เส้นมันติดกัน เทน้ำมันลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เส้นมันจะได้ไม่ติดพี่น้อง หลังจากนั้นเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปพี่น้อง ใส่คลุกลงไปไปทอดกันจ้ะ น้ำมันร้อนๆแล้วพี่น้องเราก็ใส่เลยจ้ะ ใส่ลงไปทอดเลย ทอดจักสองรอบพาสต้าเราก็สุก เหลืองกรอบได้ที่แล้วพี่น้องฉันก็จะตักขึ้นฉันจะทอดอีกรอบนึง เหยาะน้ำหน่อยนึงพี่น้อง เหยาะน้ำหน่อยนึงจะเอาน้ำตาลลงไป เหยาะน้ำลงไป ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือด้วย ใส่เกลือ แล้วก็เคี่ยวจนน้ำตาลเราละลายดีพี่น้อง เคี่ยวให้น้ำตาลเราละลาย ผมก็จะใส่ผักชีหลายนะ เคี่ยวเออ น้ำตาลแล้วก็เคี่ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราจะ ใช้การได้ มันจะโรยผักชีลงไปหน่อย เพิ่มสีสัน ให้เขียวขจี
มันเปิดหนังให้จอด
เสร็จแล้ว เราก็เอา ลงไปคลุก เอาหกหมด คลุกเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวรอเราปล่อยให้เย็นให้น้ำตาลมันนี่ก่อน มามาพี่น้องของของแข็งกรอบหรือพาสต้าของเราก็เสร็จแล้วพี่น้อง ของแข็งทอดกรอบ พาสต้าพี่น้องลองไปทำดูเด้ออร่อยดีเด้ มาพี่น้องของแข็งทอดกรอบของเราก็เสร็จแล้วมาเด้อพี่น้องเด้ออร่อยดีเด้ กรอบกรอบ บอกเลยได้ว่ากินเพลินมาก <laughs> แซ่บ เป็นอาหารคบเคี้ยวอย่างดีเวลาที่เรา นั่งอยู่บ้านเฉยๆน่ะตอนนี้น่ะอืมมาเด้อพี่น้อง อร่อยดีเด้ แซ่บ ขอบคุณทุกคนที่เขามาชมในช่อง sawkoratkaithin ค่ะฝากกดติดตามช่องสาวโคราชด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะบ๊ายบาย